พระสูตรที่สอง ศีลห้า เธอนั้น ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้และสัตราเสียแล้ว มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ เธอนั้น ละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้ว หวังอยู่แต่ของที่เขาให้ บ่เป็นขโมย มีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ เธอนั้น ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ในยิ่ง ซึ่งแม่ฮักษา พ่อฮักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติฮักษา อันธรรมฮักษา เป็นยิ่งมีสามี ยิ่งอยู่ในศีลไหม โดยที่สุดแม่ยิ่งอันเขามั่นไว้ บ่เป็นผู้ประพฤติผิดฮีตในหูแบบเหล่านั้น เธอนั้น ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท เว้าแต่ความจริง รักษาความสัตย์ มั่นคงในคำเว้า มีคำเว้าควรเชื่อถือได้ บ่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก เธอนั้น เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท